รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
We gonna share this love together in this track, yo. Hey, are you ready? Channel five, five, four, three, two, one.
มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's give it เรามา share this love together มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's give it เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์กันไป อย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไม เล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากต้องมายเรามาแชร์ความรักที่เรามีในใจ
Let's giving and doing.
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไม เรื่องดีที่จะอะไร Hey you can try
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจ
Let's give wing wing.
จำกัดมหาชน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Giving ครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ เวลาบ่ายสามโมงถึงสามโมงครึ่งทางช่อง ห้า แห่งนี้ครับ วันนี้ครับรายการ The Giving ของเรานะครับ แอบอิงเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนิดนึงครับ ผมเชื่อครับหลาย ๆ คนเรียนมานะครับ ก็ทำงานไม่ตรงกับสายอาชีพที่เรียนมานะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าเรียกคุณสามารถต่อยอดจากสิ่งที่คุณเรียนได้ครับ วันนี้รายการ The Giving ของเราครับจะสร้างความภาคภูมิใจครับกับน้อง ๆ ที่เรียนอาชีวะนะครับ แต่เป็นความภาคภูมิใจแบบไหนแล้วก็ผมขออุบไว้ก่อนครับ แต่ตอนนี้ไปเจอกับ The Giver ของเรากันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับปั๊มปั๊มจากเทยเที่ยวไทยนะครับโอ้ยสวยงามอารามหรูมากวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะฮะวันนี้ปั๊มปั๊มมาในฐานะของ The Giver นะฮะวันนี้จะมาส่งต่อการให้จริงช่วงนี้เนี่ยใกล้จะเข้าพรรษาแล้วจริงๆในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเวลาเรานึกถึงการให้เนี่ยเราก็นึกถึงการทำบุญกับวัดกับ พระกับ เทพยดาฟ้าดินอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเข้าพรรษาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองได้เป็นผู้ให้และให้กับคนที่เขาได้นำของที่เราให้เนี่ยไปใช้จริงๆเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการให้ที่ได้ประโยชน์แบบเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ จะไปให้อะไรกับใครอ่ะติดตามจะอยู่ในโพธารามนี่แหละเดี๋ยวไปเดินในตลาดกันนะฮะ อยู่ที่โพธารามนะฮะ คนสวย ก็ต้องอยู่ที่โพธารามถ้าคนงามไปอยู่บ้านโป่งเออ เดี๋ยวเรา จะเอาของไปให้กับ ผู้ป่วยในโรงพยาบาลโพธารามนะเพราะฉะนั้นของที่จะเลือกวันนี้น่าจะเป็นของที่แบบดีต่อสุขภาพนิดหนึ่งเช่นทุเรียน เอ๊ะน่าจะไม่เหมาะนะ ทุเรียนอะไรอะคะหมอนนะคะ ตายละเอาไปหนุนเนาะ ตายละเป็นโยคีอย่างเงี้ย อุ้ยหรือนี้มายากคุณพี่ หรือเอานี้ไปให้โรงพยาบาลดีป่ะ รถเข็นดีป่ะ แบบเผื่อไว้รับผู้ป่วยลงรถมาอย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็ต้องมีรถเข็นอะไรเงี้ยเนี่ยเอารถเข็นนี้ไปให้เขาดีไหม คุณป้าสวัสดีค่ะ จะคัดพริกอยู่เหรอฮะ ป้าหนูจะต้องไปหา แบบของไปให้แบบผู้ป่วยในโรงพยาบาลโพธารามอ่ะไปซื้ออะไรดีอะคะ
ผักผลไม้หรือเต้าหู้ดำอะไรก็ได้ค่ะ
โอ้เต้าหู้ดำน่าสนใจนะ
อ๋อในตลาดก็มีมั้งแล้วบ้านเขาอยู่ซอยตรงนู้นน่ะซอยจังจับกังอะไรน่ะ
เต้าหู้ดำน่าสนใจเดี๋ยวเราไปค้นหาเต้าหู้ดำกันดีกว่าระหว่างนี้ช่วยคุณยายคัดพริกไปก่อนคุณป้าคัดพริก ไอ้ตรงนี้นี่ทิ้งใช่ไหมฮะแล้วเราเก็บก้านเอาไว้ใช้งานนี้นะ ได้ความละ เดี๋ยวคุณป้าแนะนำเต้าหู้ดำบอกว่าเลยซอยเพนสีไปซอยจับกังเดี๋ยวค่อยไปถามใกล้ๆอีกทีหนึ่งดีกว่านะคะ อ่ะเพราะฉะนั้น
We gonna share this love together
ไปเดี๋ยววางไมโครโฟนก่อน
in this track, yo. Yeah, are you ready? Channel five,
โอ้ร้านนี้น่าสนใจนะฮะ
five, four, three,
เต้าหู้ดำแม่เล็กเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของโพธารามเลยนะฮะ
one.
ก่อนดีไหม Come on let's giving เรามา share this love together.
สนับสนุนโดย TOA Build Thailand
We gonna share this love together.
สร้างไทยให้ยั่งยืน
โอ้ร้านนี้น่าสนใจนะฮะ เต้าหู้ดำแม่เล็กนะฮะอู้ ไม่เคยเห็นเลยอะเต้าหู้ดำที่สำคัญอุ้ยดูสิเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของโพธารามแล้วนะฮะเหมาะเป็นของฝากทุกโอกาสนี่อุยตาน่าสนใจเราเอาไปฝากให้กับผู้ป่วยดีกว่าเนาะเข้าไปดูด้านในดีกว่านะ อ๋อคุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห กำลังทำเต้าหู้ดำอยู่เลยอะฮะ
เต้าหู้ดำอะครับครับ
ไม่เคยเห็นเลยคุณลุงเต้าหู้ดำ
คือมันเป็นวิธีการถนอมอาหารชนิดหนึ่งครับ
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าเป็นเต้าหู้ขาวธรรมดาเงี้ยเราจะไว้ได้ไม่เกินหกชั่วโมงก็เสียแล้วครับ
อ่า อ๋อ
ครับ ถ้าเรามาทำเป็นเต้าหู้ดำเราสามารถเก็บได้เป็นสิบสิบวัน
อ๋อมันดำจากอันนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่ครับดำจากเครื่องปรุงครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอฮะ อ๋อ
นี่ครับคือเครื่องปรุง
โอเคเลยอุ้ยที่ไหนอุตส่าห์เข้ามาถึงในครัวที่ไงเดี๋ยววันนี้ขอเอ่อดูวิธีทำ
ครับ ได้ครับ
อะไรนะฮะลำดับแรก
น้ำตาลทราย
ค่ะเอาหมดเลยเหรอฮะ
เทลงไป เทลงไปเลยครับ
เทคนิคการเทน้ำตาลทรายนะฮะคือเทต่ำๆนะฮะเพราะถ้าเทสูงมันจะกระเด็นนะ
สูง กระเด็น ต่อไปก็เกลือ
เกลือฮะ
แล้วเราต้องคนก่อนคน
คน อันนี้ถือว่า ถือว่าคุณลุงกับแบบสนิทกันแล้วเนาะเพราะว่าเราคนกันเองเนาะ
<laughs>
เราไม่ได้ใช้คนอื่นคนเนาะ เสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บเราก็ ใส่ซีอิ๊วก่อน ระวังกระเด็นใส่เสื้อ
คนไหมฮะ
คนครับ
ผงพะโล้
ครับนี่คืออบเชย
อบเชยนะฮะภาษาอังกฤษเรียก cinnamon นี่
ตัวนี้ผมเคยไปเที่ยว
ไอ้นี่อะไร
ทางดอยอ่ะ
ค่ะ
พวกอีก้อเขาเอามาชงน้ำกินเหมือนน้ำชาเขาว่า
อ๋อเหรอเป็นน้ำชาอบเชยใช่ไหมฮะอ๋อ
อ่าเขาเขาว่ามันแก้เบาหวานได้แก้โรคเบาหวานได้
อืม โป๊ยกั๊ก
นี่ก็ ในกระเพาะลำไส้
โอ้อันนี้โอ้หอมขึ้นมาเลยอ่ะ
พอแล้วครับเข้าพอมันเข้ากันแล้ว
คนคือ อ๋ออันนี้เข้าเนื้อฮะ
เดี๋ยวเราเอาเต้าหู้ลงได้แล้ว
อืมอ่ะเดี๋ยวเราใส่เต้าหู้เลยใช่ไหมฮะ ผู้ตาย มีอุปกรณ์ผ่อนแรงประเภทล้อและเพลาด้วย
อ๋อ ครับนี่ทำกับมือเลยครับ
คุณลุงต่อโต๊ะนี่เองเนี่ยฮะโอ้ตายละ
<laughs> ครับ ผมจบปช ช่างกลโรงงานมาครับ
อ๋อโอ้น่าสนใจมาก
ไม่งั้นเรายกไม่ไหว
หม้อหนึ่งนี่เต้าหู้กี่แผ่นคุณลุง
ก็ อย่างหม้อนี้ก็ร้อยห้าสิบแผ่น
อ๋อเหรอฮะแออัดทีเดียวในหม้อ ถ้าเต้าหู้พูดได้เต้าหู้จะบอกว่าโอ้ยเบียด โอเคอันนี้เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้ สวยๆอย่างนี้สามวันนะฮะเดี๋ยวไปด้านนั้นเดี๋ยวไปคุย
ครับครับผม
ถึงเมนูอาหารจากเต้าหู้ดำคุณลุงดีกว่านะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนผมประกอบให้ดู
ได้เราอยู่หน้าร้านแล้วนะคุณผู้ชม โอ้หอมจังเลยอยากอังหน้าให้แบบหน้าเราหอมหอม เดี๋ยวนี้ทำเมนูอะไรดีฮะคุณลุง
ก็ผัดถั่วงอกกับยำเต้าหู้ดำครับ
โอเค
ร้อน
พูดไม่ออก
<laughs> ลืมบอกไป
ไม่ร้อนไม่ร้อน หนึ่งมันอร่อยสองแบบมันมีแต่ถั่วใช่ไหมฮะมันก็จะแบบนิ่มๆดึงๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สากปาก นี่ดูด้านในสิเห็นไหม เดี๋ยวนี้เราเอาไป ผัด
ผัด
นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราทำให้ผู้ป่วยทานด้วยนะคะเราเจียวแต่กระเทียมกินเลยนะแม่หอมจังเลย อ่า ได้
ใช่ฮะ
เมนูที่หนึ่งผ่านไปผัดถั่วงอกเต้าหู้ดำนะฮะ เมนูที่สองนะฮะ ยำ เต้าหู้ดำ ใส่หอม ขิงนะฮะนิดเดียวเนาะ คนป่วยไม่ควรทานรสจัด คลุก ฉันสัมผัสได้เลยอ่ะมันจะต้องอร่อยอ่ะ น่าจะอร่อยแล้วล่ะ คุณช่ายนะคะ เรียบร้อยนะฮะน่าทานไหมคุณลุง
นะครับ
อุ้ยตายแล้ว
อืมอร่อย
ไม่ได้นะฮะ <laughs> ตายดีใจจังเลย อีกอย่างที่น่าสนใจคุณณรงค์เห็นในร้านเนี่ยแบบพวก
โครงโครงสร้าง
โครงสร้าง เห็นเมื่อกี้บอกว่าคุณลุงเป็นคนแบบประกอบติดตั้งกลึงเชื่อมเองทั้งหมด
ครับ ครับผม
ตอนที่คุณลุงจบอาชีวะนี้พอจบปุ๊บคุณลุงไปทำงาน ที่อื่นมาก่อนหรือเปล่าฮะ
คือก็เข้ากรุงเทพอะตามกระแสเพื่อนนะครับไปหางานทำหาประสบการณ์ชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ เราชีวิตลูกจ้างอะมันก็ไม่สะดวกอะครับคือต้องไปฟังคำสั่งของคนอื่นคือผมมีสันดานเสียอยู่อย่างไม่ชอบให้ใครมาสั่งทำอะไรไปทำได้อยู่ปีฝ่าคือมองแล้วมันไม่
อ๋อฮะ อ๋อ
work อะครับ
อืม
แล้วเราก็มันก็ขัดกับนิสัยเราด้วยแล้วก็เลย
ก็กลับมาแต่ว่าวิชาชีพทั้งหลายแหล่ก็ติดตัว
เราก็เลยกลับมาบ้าน มันมันก็ยังอยู่อยู่กับเราอะครับ
อ่าและได้เอามาใช้
แล้วก็เอามาปรับปรุงใช้กับ อาชีพอะไรทางบ้านครับผมก็อยากจะบอกน้องๆอาชีวะรุ่นหลังๆนะครับ
เอ่อ อ่า
ว่าจงภูมิใจใน วิชาชีพของเรา
อ่า
อย่างตอนนี้สังคมก็มองว่าพวกเด็กอาชีวะคือเด็กเหลือขอพวกเกเรชอบไปตีลานฟันแทงแต่มันก็มีเด็กเด็กที่ดีนะครับเด็กที่ใฝ่เรียนนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างอย่างผมก็ไม่ใช่ว่าผมยกย่องตัวเองคือ ที่ผมเรียนก็มีไปยกพวกตีกันอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ตามเขาไปเขาก็ไม่ได้มามาบังคับให้เราไปไปทำอย่างนั้น
เออ ค่ะ
คือเราก็เลือกคบแต่เพื่อนที่ดีแล้วก็
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนเออใจ
จงภูมิใจ หมั่นใฝ่หาความรู้แล้วก็ปฏิบัติตัวดีอย่างที่คุณลุงบอกนะคะนี่ฟังคุณลุงพูดอย่างนี้นะคะนึกถึงโครงการดีๆจาก ที โอ เอ นะคะซึ่งตอนนี้เขามีโครงการ ที โอ เอ Build Thailand สร้างไทยให้ยั่งยืนคุณลุงเคยได้ยินไหมฮะ
เคยได้ยินนะครับก็เป็นโครงการที่ดีครับผมยังแอบอิจฉาเด็กรุ่นหลังๆนะครับ
เออ เนอะ
ที่มีหน่วยงานที่ ให้การสนับสนุนน้องๆได้แสดงออก เดี๋ยวเที่ยวไปสร้างอะไรให้กับชุมชนแถวชนบทอะไรที่ไปเกิดประโยชน์แก่สังคม
ใช่ ถือว่าส่งต่อการให้เนาะคุณลุงนะฮะนะฮะอ่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงณรงค์มากเลยนะคะแม่เล็กด้วยนะคะ
อย่างทั่วไปครับผม ครับยินดีครับ
เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์แชร์กันไปอย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไมเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมาก
จริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจคือมามาแจกให้กับ
ครับ
มายเรามาแชร์ความรัก
ผู้ป่วย
ครับ
ที่เรามีในใจ
เป็นหลักแต่ว่าจริงๆนะถ้าญาติผู้ป่วยหรือพนักงานที่โรงพยาบาลโพธารามเขาแบบอยากได้อะไรเงี้ยเราก็ยินดี
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไมเรื่องดีที่จะทำยังต้องหวั่นอะไร Hey you can try.
ว้าวตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลโพธารามแล้วนะฮะซึ่งนี่ทั้งเต้าหู้ดำผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ดำและยำเต้าหู้ดำเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปมอบให้กับทั้งผู้ป่วยญาติผู้ป่วยรวมไปถึงโรงครัวของโรงพยาบาลด้วยเขาจะได้ไปทำอาหารที่มีประโยชน์ต่อผู้ป่วยในโรงพยาบาลนี้จะได้แข็งแรงนี่เป็นการทำบุญที่ดีมากเพราะเขาได้เอาไปใช้ประโยชน์จริง คุณคะคุณควรจะไปช่วยดิฉันผัดอยู่หน้าเตามากกว่านะคะมากกว่าจะมาดอยของดิฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้า
เป็นไงครับโอ้โหนี่โอ้โหคุณถือมาจนคุณล่ำขนาดนี้เลยครับเนี่ยฮะครับ
<laughs> มันขนทั้งหม้อขนทั้งเตาอย่างนี้การผัดการผัดเต้าหู้มันไม่ใช่ง่ายนะมันต้องแบบ
ไหนขอดูเต้าหู้ที่คุณผัดดีครับไหนครับ
นี่นี่นี่
นี่ผลงานหน่อยครับ
ไม่อันนี้อันนี้
นี่ผัดจนดำเลยครับอ่ะแล้วนี่คือจริงๆฝีมือที่พี่แปมทำทั้งหมดเลย่มีอะไรบ้างครับ
ไม่ ใช ก็จริงเต้าหู้นี่ทางคุณลุงณรงค์แกเป็นคนแกเป็นคนจับต้มไว้ใช่เราแค่ไปช่วยเอาเต้าหู้ไปผัดกับถั่วงอกมายำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ mix ไว้ ครับ ก็เป็นฝีมือของคุณเลย
ถูกต้องซึ่งได้ชิมกันแล้วพบว่าอร่อยมาก
ครับผมโอเคแล้ววันนี้ก็คือจริงๆนี่
เป็นแม่บ้านไม่เละ
ก็จะเอามาแจกคนที่โรงพยาบาล
ใช่ใช่เพราะว่าเต้าหู้เนี่ยคือโปรตีนมันสูง
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็มันเป็นมันเป็นถั่วเหลืองอะมันย่อยง่ายอะ
อ่า
แล้วก็คนที่แบบ กินมังสวิรัติกินเจอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ทานได้ใช่จริง
ก็เหมาะเลย แล้ววิธีการคัดเลือกนี่คือเราจะแจกให้เฉพาะคนไข้
ๆก็เดี๋ยวเรา
หน้าตาดีผู้ชายอายุสิบแปดลงไปอะไรเงี้ย
ใช่อันนั้นจะให้พร้อมกับนามบัตร <laughs> จริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจคือมามาแจกให้กับผู้ป่วยเป็นหลักแต่ว่าจริงๆนะถ้าญาติผู้ป่วยหรือพนักงานที่โรงพยาบาลโพธารามเขาแบบอยากได้อะไรเงี้ยเราก็ยินดีเนี่ยเข้าพรรษาแล้ว
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมเราถวายแบบถวายเทียนกันจนเบื่อแล้วว่าเอาอาหารมาให้ดีกว่าเขาได้แบบ
ก็เรียกว่าทำบุญต้อนรับเข้าพรรษา
ใช่ ใช่แล้วถึงเหมือนเขาได้ใช้เลยไง
นะ ใช่ไหมครับ
เออป่ะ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 
We gonna share this love together in this track, yo. Yeah, are you ready? Channel five, five, four, three, two, one.
มีรัก
เจอเลยไหมครับ
มีอะไรแบ่งปันกันก่อนได้ไหม Come on let's giving เรามา share this love together รักอย่าเก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนได้ไหม Come on let's giving
ให้สองถุงดีกว่าไหม
เรามา share this love ด้วยกัน
รักก็แชร์กันไปอย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไมเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากต้องมายเรามาแชร์ความรักที่เรามีในใจ
Let's giving and doing.
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไมเรื่องดีที่จะทำยังต้องหวั่นอะไร Hey you can try
We are the giver.
Let's giving ช่วยได้แค่ไหนอย่ามัวนิ่งดูดาย
We never over.
ชี
ก็เรียกว่าภารกิจของพวกเรานะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยตอน่นี้กำลังรอรถไฟจะกลับกรุงเทพนั่นเองนะจากราชบุรีนะ
ใช ค่ะ เขาควรจะไปรอบนชานชาลาไหมเหรอคะไม่ใช่มารอบนรางไหมเหรอคะ
เราหากันไม่เจอไงครับเราหากันไม่เจอครับตอนนี้ก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวมาปุ๊บแล้วก็ กระโดดเลย
โบกนี่แหละฮะ
เอาโอเคจริงๆแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แปมมากนะครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอมาพูดถึงดีกว่าว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ไป
ยินดีมากค่ะ
เรียกว่า ไปดูการพัฒนาในสายอาชีพของเขาดีกว่า
อ่าจริงวันนี้ต้องขอบคุณ The Giving มากโอ้ให้เรามาเห็นประสบการณ์ใหม่ๆรวมไปถึงให้เราแบบชวนเรามาทำบุญด้วยอ่ะเออยินดีมากนะคะก็จริงๆก็รู้สึกภาคภูมิใจแทน
ครับ ครับ ครับ
น้องๆอาชีวะที่เขามีรุ่นพี่เก่งๆ
ครับ
จริงๆแบบไม่ใช่แค่น้องๆอาชีวะหรอกใครที่ได้ดูรายการวันนี้เห็นคุณลุงณรงค์อ่ะที่เขาทำเต้าหู้อย่างเงี้ยก็น่าจะได้แรงบันดาลใจอ่ะว่าไม่ว่าจะเรียนอะไรมา จบอะไรมาถ้าเกิดเราได้ใช้ความรู้ที่เราได้ร่ำเรียนมาเอามาประยุกต์อะไรอย่างเงี้ยยังไงมันก็อยู่อย่างประสบความสำเร็จได้
เพราะจริงๆผมก็เชื่อหลายๆคนคงคิดว่าอาชีวะกับการทำเต้าหู้มันดูไม่น่าเกี่ยวกันเลยแต่จริงๆมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องอยู่นะเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์นะการที่เอาวิชาชีพมาขยายเนี่ยทำให้เขาทำธุรกิจได้ดีขึ้นแล้วก็ขยายรายได้ของเขาโอ้โหเรียกว่า
เออนั่นดี ถูกต้อง
work มาก
ใช่ค่ะ
นะ work สุดๆเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะที่น่าภาคภูมิใจนะครับพร้อมกับพวกเราก็มาทำความดีด้วยในวันนี้จริงๆคอนเซปต์ของรายการเราเลยเราพูดถึงการให้
ฮะ
ต้องให้แบบพูด เชิญชวนให้คนแบบหันมาให้กันมากขึ้นดีกว่า
เออผมเชื่อในเรื่องของความเอ่อสมดุลของชีวิต
สมดุลของชีวิตครับครับ
ความ balance ของชีวิตจริงๆแล้วแบบเราอยู่ทุกวันนี้เราอยู่ลักษณะของเป็นผู้รับตลอดเวลา เพราะฉะนั้นน่ะแบบมีเวลาเราลองให้คนอื่นเขาบ้าง
ครับ
ชีวิตเราจะได้ balance ไง
นะครับ
เรารับมาเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็หนักเราเองแหละ
ก็ลองดูนะครับ คุณอาจจะค้นพบความสุขที่แท้จริงก็ได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แปมอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ยินดีมากค่ะขอบคุณที่ชวนมาด้วย
นะครับ นะครับ และที่ลืมไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับ และต้องขอขอบคุณโครงการ ซี เอส อาร์ ของ ที โอ เอ ด้วยนะครับ กับ ที โอ เอ Build Thailand สร้างไทยให้ยั่งยืนที่สนับสนุนความภาคภูมิใจในครั้งนี้ครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากตามติดกิจกรรมดีๆนะครับ สามารถเข้าไปได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที โอ เอ บิลด์ ไทยแลนด์ ครับ รับรองครับ คุณจะเจอความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็กิจกรรมดีๆในนั้นอีกเพียบเลยครับ วันนี้ผมพี่แปมต้องลาไปก่อนนะครับ กลับมาเจอได้ใหม่นะครับ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ทางช่อง ห้า ครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความดีจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ
ไปอย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไมเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมาก
ที่ใครๆก็ทำได้ครับ วันนี้ ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องมายเรามาแชร์ความรักที่เรามีในใจ
สวัสดีครับรถไฟมาแล้วพี่เร็ว ไปเร็ว ไป
ลงข้างทาง
เฮ้ย
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไม เรื่องดีที่จะทำยังต้องหวั่นอะไร Hey you can try
We are the giver.
Let's giving ช่วยได้แค่ไหนอย่ามัวนิ่งดูดาย
We never over.
ชีวิตยังไม่จบก็ช่วยช่วยแบ่งปันถือว่าเป็นน้ำใจอ่ะ รวมพลัง